สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ประเทศไทยได้เหรียญแน่นอนแล้วนะครับ ก็คือ สอง เหรียญนะครับ แล้วก็เพิ่มสมาคมในประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งสมาคม นั่นก็คือสมาคมแบดมินตันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เคยมี สาม สมาคมครับที่เคยทำเหรียญให้กับประเทศไทย หนึ่งก็คือสมาคมมวยสากลสมัครเล่นนะฮะ สมาคมมวยสากลเนี่ยได้ไปเป็นเหรียญที่ สิบหก เมื่อวาน สมาคมยกน้ำหนักได้ไป สิบสี่ แล้วก็สมาคมเทควันโดได้มา หก นะครับ ตอนนี้เท่ากับว่ายอดรวมของเราเนี่ยขึ้นมาที่ สามสิบเจ็ด อย่างไม่เป็นทางการ เพราะชัยชนะของวิวกุลวุฒินะครับที่มีเหนือ อาลีนะฮะอาลีเนี่ยจากทาง มาเลเซียในเกมวันนี้สนุกมากนะครับ ด้วยสกอร์ที่ท่านคงเห็นว่ามันขาดลอยนะครับ ก็คงจะเห็นกันไปแล้วก็รับทราบกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นหนึ่งก็คือหลังเกมที่คุยกับวิวกุลวุฒินะฮะ วิวบอกว่าเริ่มต้นจากเรื่องของที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของหัวเข่าที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงนั้น ปรากฏว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ ดีซะด้วยซ้ำได้ พักนะฮะพักหัวเข่าแล้วก็พักในจังหวะที่เกมกำลัง กำลังเหนื่อยอ่ะก็ต้องพูดกันอย่างนั้นตรงๆนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า มือเป็นยังไงถามว่ามือเป็นยังไงจากเกมที่แล้วมือก็ก็หายเร็วนะครับ น้องยังยังเป็นเด็กหนุ่ม แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าต้องเจ็บครับ ถ้าไม่เจ็บเนี่ยไม่ถึงนัดชิงชนะเลิศนะนะก็บอกแบบนั้น เขาบอกว่าในเกมการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ยากที่สุดแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ เกมวันนี้ตื่นเต้น ผมถามว่าตื่นเต้นกว่าชิงแชมป์โลกไหม เขาบอกว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยตื่นเต้น นัดชิงชนะเลิศนะไม่เท่ากับรอบรองชนะเลิศนะครับ คือรอบรองวันนี้แฟนของมาเลเซียมาเยอะมาก ของไทยก็มีพยายามตะโกนสู้แต่ว่ามาเลเซียเยอะสักพักหนึ่ง วิธีการการเล่นชัยชนะของวิวอ่ะ เป็นผู้ทำให้เสียงเชียร์ของมาเลเซียเนี่ยค่อยๆเงียบลงครับ แล้วก็เบาลง เขาบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยข้อหนึ่งก็คือ ให้คู่ต่อสู้เนี่ยหันมาเล่นเกมตามเขา อย่างรวดเร็วก็เลยได้ชัยชนะที่ ที่เห็นออกมานะครับ ก็คือการเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ ถามว่าวิวจะใช้เกมอะไรในการเล่นนัดชิงชนะเลิศนะครับ เจอวิกเตอร์นะ ปรากฏว่า วิวอ่ะเขาบอกว่าก็จะเล่นแบบนี้แหละครับ คือจะไม่บุก คือจะไม่จะบุกมากกว่ารับ จะบุกแบบบุกไปเลยก็จะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เกิดความผิดพลาด มากยิ่งขึ้นนะครับ น้องก็มีความ มั่นอกมั่นใจ นะแล้วข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือถามในเรื่องของสภาพร่างกายไป นะฮะวิวบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ที่การเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยมันช่วยได้ก็คือการเป็นนักกีฬาอาชีพเขาจะแข่งขันต่อเนื่อง ทุกวันจนกระทั่งนัดชิงชนะเลิศแต่มาในโอลิมปิกเนี่ย ตีแล้วได้พักตีแล้วพักพักพักนะฮะอาจจะต่อเนื่องกันหรือว่ามันมีเวลาพักทำให้สภาพร่างกายเนี่ยดูดูสด แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เซตในเรื่องของระบบหายใจได้ดี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์จริงๆท่านผู้ชมครับเพราะว่า ไม่เคยมีครั้งใด ที่ ไทยเราเนี่ยได้เหรียญจากแบดมินตันนะครับ แบดมินตันเนี่ยไม่เหมือนกับมวยสากลผมย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะและขอย้ำสุดท้ายนะก็คือแบดมินตันเนี่ยต้องเล่นจนถึงชิงที่สามจนถึงจะได้เหรียญนะครับตอนนี้เหรียญอยู่ในมือแล้วนะครับและเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ด้วยหลายอย่างมากนะครับเป็นนักกีฬาผู้ชายคนแรกที่เข้าชิงแบดมินตัน เหรียญนี่อยู่ที่ไม่ทองก็เงิน สองเป็นเหรียญแรกแน่นอนของการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่า ในรายของจันแจ่มเนี่ยจะชก อีกสองวันนะครับ วิวเนี่ยจะชิงวันพรุ่งนี้นะฮะในช่วงเย็นนะครับในช่วงเย็นเวลายังไม่ไม่ระบุออกมา แล้วก็ เป็นเหรียญที่ จะเป็นเหรียญแรกของการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เป็นเหรียญแรกของสมาคมกีฬาแบดมินตันด้วยนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับบิ๊กป้อมครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เข้ามาชมเกมแล้วก็หลังจบเกม ท่านก็มอบ ซองเหมือนเดิมนะครับเป็นการตบรางวัลให้กับบิล วิวนะขอไป ชื่อนี่คล้ายกันเหลือเกินบิลวิวนะครับมอบให้กับวิว เท่ากับว่าเป็นการเข้ามาดูเกมเนี่ย สามครั้งสามนัดนะฮะ วิวชนะสองและอีกคู่นึงก็คือมวยเมื่อวานก็ชนะก็มอบไปแล้วผมเห็นแล้วสามซองนะครับแต่ก็ไม่กล้าไปถามนักกีฬาหรอกว่าแฮปมาเท่าไหร่นะครับ ก็ผู้สื่อข่าวก็ถามครับบอกว่าแหมเข้ามาดูแล้วเนี่ยนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นยังไงจะมาดูจะตามเข้ามาเชียร์ เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แกก็บอกว่าเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ว่าว่าจะมาหรือไม่นะครับก็วันนี้มากับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับซึ่งเป็น ไอ โอ ซี Member แล้วก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย มีคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยแล้วก็มีทีมจากคณะ เอกอัครราชทูตไทยประจำ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาอีกทางหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าหลายคนคงจะติดตามเชียร์แล้วก็ลุ้นวิวกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ผมจะติดตามเรื่องราวต่างๆมาฝากกับทุกท่าน shortcut ได้ก็จะ shortcut มานะครับถ้า shortcut ไม่ได้ก็เจอกันในช่วงเช้าทุกวันนะครับขอบคุณด้วยครับกับการรายงานจากขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับขอบคุณสิงห์เลมอนโซดาและทูบิกิฟฟิลฟรีครับสวัสดีจ้า